สวัสดีครับ สวัสดี FC Fanpage นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ติดตามที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับ ที่กดติดตามเพจนะครับ ช่องนะครับธอร์ออโต้คาร์นะครับสำหรับวันนี้ผมอัดธอร์ออโต้คาร์นะครับ อยู่กับรถกระบะ Toyota Revo นะฮะคันนี้เป็นรถเข้าใหม่รถของหน่วยงานปลดระวางมานะครับ ในส่วนของตัวรายละเอียดคันนี้นะครับ เป็นรถกระบะ Toyota Revo นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2.4e นะครับ เป็นรถปี 2018 นะฮะมาเป็นตัว 4 ประตูยกสูงนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ หรือว่าเป็นเกียร์ manual นะครับ คันนี้รถหน่วยงานมือเดียวป้ายแดงนะครับ ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ 160,000 โลนะครับ 160,000 โล Toyota Revo นะฮะ4ประตูเกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้ไมล์160,000 โลนะครับ เป็นตัวยกสูงนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 2.4 เป็นตัว E นะฮะ ในส่วนของตัวโฉมหน้านะครับ บอกเลยว่าโฉมนี้เป็นโฉมหน้าหล่อนะฮะ เป็นโฉมที่ออกแบบมานะดีไซน์มาได้ค่อนข้างสวยและโดดเด่นนะครับ ในส่วนของตัวไฟหน้านะครับ ไฟหน้าได้เป็นไฟหน้าแท้เดิมทั้งฝั่งด้านซ้ายและฝั่งด้านขวานะครับ มาพร้อมกับไฟต่ำนะฮะ เป็นไฟต่ำอาจจะเป็นตัวโปรเจคเตอร์นะฮะ ไฟสูงจะเป็นหลอดไส้ไฮโดรเจนนะครับ พร้อมกับไฟ daytime light นะครับ ในส่วนตัวไฟเลี้ยวจะอยู่บริเวณด้านข้างนะฮะ แล้วก็ มีในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะครับ ไฟตัดหมอกจะเป็นตัว LED นะครับ ตกแต่งด้วยโครเมียมรอบข้างนะครับ แล้วก็สีดำเงานะบริเวณ ไฟตัดหมอกทั้งสองข้างนะฮะในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับโฉมนี้ที่แจ้งไปว่าเป็นโฉมหน้าหล่อนะเป็นโฉมหน้าหล่อตกแต่งโครเมียมนะครับ พร้อมกับตัดด้วยสีดำเงานะฮะในส่วนของตัว โครงสร้างโดยรวมนะฮะคันนี้เป็นรถสวยนะฮะรถเกรด A เลยนะครับ การันตีจากนะฮะธอร์ออโต้นะฮะไม่มีชนหนักมาอย่างแน่นอนนะครับ มาดูในส่วนของบริเวณห้องเครื่องยนต์นะฮะแล้วก็ตัวโครงสร้างนะครับของ เจ้า Toyota Revo นะฮะ 2.4 นะครับ ปี 2018 คันนี้นะครับ บอกเลยว่าเป็นรถเดิมๆ รถเกรด A นะครับ เริ่มจากตัวฝากระโปรงรอบข้างนะครับ บริเวณภายในด้านในนี่ก็เป็นสีเดิมๆหมดเลยนะฮะสีเดิมหมดเลย ฝากระโปรงไม่มีแกะไม่มีถอดมานะฮะน็อตเดิมทั้ง2ตัวนะครับ บริเวณฝั่งด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว บริเวณนะครับฝั่งนะครับ แก้มนะครับ ฝั่งด้านซ้ายนะฮะดูได้เลยนะของแท้เดิมมีปั๊ม Toyota อยู่ด้านในนะครับ มีปั๊ม Toyota อยู่ด้านในนะฮะบริเวณนี้ นะฮะกล้องเข้าถึงไม่เอ่ยนะฮะนี่เลยให้ดูเลยมีปั๊ม Toyota ด้านในนะฮะหัวน็อตไม่มีแกะนะฮะหัวน็อตไม่มีแกะนะครับ แล้วก็ในส่วนของบริเวณนะฮะ คานฝั่งด้านซ้ายนะครับ ก็เป็นคานเดิมนะครับ แล้วก็ไล่ลงมาเลยนะครับคานเดิมสีเดิมนะฮะกลมๆเลยนะฮะสี่เหลี่ยมก็คือสี่เหลี่ยมมนๆก็คือมนๆนะครับกลมๆก็คือกลมๆนะครับรถไม่มีชนไม่มีอัดก๊อปปี้ไม่มีพลิกคว่ำนะครับ ตัวโครงสร้างไม่มีดึงไม่มีเป่ามาอย่างแน่นอนนะครับ แล้วบริเวณในส่วนตัวคานกลางนะครับ ก็ได้เป็นแท้เดิมนะแท้เดิมนะดูง่ายๆเบื้องต้นนะครับรถผ่านการใช้งานมาไมล์160,000 โลเนี่ยนะจะดูในส่วนของตัวเสา นะครับเสายกฝากระโปรงเนี่ยนะครับจะมีร่องรอยเนาะถ้ามีเปลี่ยนมีชนนะครับ เข้ามานะฮะไอ้พวกนี้มันจะใหม่หมดเลยนะฮะตัวร่องรอยพวกนี้มันจะแทบไม่มีเลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวรอย mark ต่างๆนะครับ ฝั่งด้านซ้ายมี mark L ชัดเจนนะฮะหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ ในส่วนของตัวบริเวณนะฮะคานกลางด้านหน้านะครับหม้อน้ำนะครับ ได้เป็นแท้เดิมจาก Toyota นะฮะในส่วนของตัวโค้ดต่างๆนะครับ อยู่ครบนะฮะโค้ดต่างๆ อยู่ครบนะครับ แล้วก็ย้ายมาบริเวณฝั่งด้านขวานะฮะมี mark R ชัดเจนนะครับ mark R ชัดเจนฝั่งด้านขวาน็อตทั้งสองข้างไม่มีแกะนะครับ แล้วก็บริเวณในส่วนของตัว คานนะครับ ฝั่งด้านขวานะฮะสังเกตดูนะครับบริเวณคานรอบคันนะคานรอบคันเนี่ยนะสังเกตดูนะครับสีมันจะเท่ากันนะสีมันจะเท่ากันนะครับ หรือว่าถ้าสังเกตดูแล้วเนี่ยบริเวณคานเนี่ยครับข้างใดข้างหนึ่งเนี่ยนะครับมันใหม่นะมันใหม่ไปกว่ากันเนี่ยนะฮะให้ สันนิษฐานไว้เลยนะอาจจะมีเปลี่ยนมาไหมนะในส่วนตัวคานนะครับ ด้านหน้าด้านในด้านแก้มต่างๆนะฮะแกะให้ดูแบบนี้เลยนะครับ นี่เลยแท้เดิมนะน็อตเนิร์ดไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับ ในส่วนของตัวบริเวณนะครับ ตัวแก้มนะครับนี่เลย แล้วก็จะมีโลโก้ Toyota ปั๊มอยู่นะครับบริเวณนี้กล้องเห็นไหมเอ่ยนะครับ นี่เลยนะแท้เดิมนะแท้เดิมรถไม่มีแกะไม่มีชนไม่มีถอดมานะครับ ในส่วนของตัวห้องเครื่องยนต์นะครับ สภาพแห้งเลยนะฮะสภาพแห้งๆไม่มีรอยรั่วรอยซึมนะฮะรอยประกบประเก็นแลบออกมานะฮะนี่คือสภาพห้องเครื่องนะครับเดิมๆนะครับ ไม่มีการแกะการ modify remap มาอย่างแน่นอนนะน็อตเนิร์ดแต่ละตัวนะครับ ไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับ ในส่วนของตัวระบบเบรก ABS นะฮะก็มีให้นะครับน็อตฝากระโปรงฝั่งด้านขวาแท้เดิมนะครับ ไม่มีแกะนะครับ ฝากระโปรงแท้เดิมนะครับ มีโลโก้ Toyota ปั๊มอยู่ที่บริเวณตรงนี้นะครับ ฝั่งขวามือนะฮะนี่คือฝากระโปรงแท้เดิมนะครับ สีด้านในก็เป็นสีด้านๆหมดเลยนะสภาพตัวเครื่องยนต์นะครับ ได้เป็นตัวเครื่องยนต์เดิมๆนะครับ เป็นเครื่อง 2.4e นะครับ เป็นเครื่อง 2.4e นะครับ เป็น รถหน่วยงานปลดระวางนะครับ เป็นรถของหน่วยงานปลดระวางสำหรับ Toyota Revo นะครับคันนี้นะครับ ในส่วนของตัวรถนะต้องบอกเลยว่า เป็นรถเข้าใหม่ล่าสุดนะครับ ยังไม่มีการปรับสภาพนะครับ ยังไม่มี การเก็บรายละเอียดนะฮะจะเห็นได้ว่าบริเวณแก้มฝั่งนะครับด้านซ้ายจะมีเก็บงานตรงนี้นะครับเดี๋ยวตรงนี้เราเก็บงานให้นะครับเราเป็น บริษัท ธอร์ออโต้นะครับเป็นบริษัทขายรถมือสองนะครับที่ขายรถปรับสภาพแล้วนะเดี๋ยวเราปรับสภาพให้เก็บงานให้นะครับวันนี้เรามารีวิวให้กับ คุณลูกค้า FC นะครับได้รับชมการในส่วนตัวรถนะฮะสภาพดิบๆนะฮะก่อนเก็บรายละเอียดก่อนปรับสภาพนะครับมาดูได้เลยว่าตัวโครงสร้างตัวถังตามจุดต่างๆนะครับจะมีเก็บงานชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะครับมีเก็บงานตรงไหนบ้างนะฮะคือให้ดูกันสภาพสดๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวบริเวณ ตัวถังนะครับฝั่งด้านซ้ายนะครับตัวถังฝั่งด้านซ้ายนะครับนี่เลยดูเลยนะฮะไม่มีเบียดไม่มีชนไม่มีบุบมาเลยนะครับแล้วก็ ในส่วนของตัว ช่องไฟนะฮะช่องไฟประตูฝั่งด้านซ้ายนะครับดูได้เลยช่องไฟชิดๆมิดๆแบบนี้นะครับเสมอกันทั้งเส้นเลยนะฮะเสมอกันทั้งเส้นเลยนะครับในส่วนของตัวยางนะคันนี้นะครับได้เป็นยางปี 2021 นะครับได้เป็นยางปี 2021 นะครับตัวยางนะครับเป็นยางปี 2021 นะฮะแต่ว่าในข้อมูลลงไว้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะดูให้ทีหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวบริเวณซุ้มล้อ นะฮะดูได้เลยตัวซุ้มล้อไม่มีตัดต่อนะครับไม่มีตัดต่อนะเดี๋ยวเราจะล้างทำความสะอาดและเก็บงานให้นะแค่ทรงแคสซีต่างๆนะสภาพเดิมๆเลยนะฮะแค่ทรงแคสซีต่างๆสภาพเดิมๆนะครับบริเวณกระจกมองข้างนะครับตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับพร้อมกับไฟเลี้ยว LED นะครับติดที่บริเวณฝั่งกระจกทั้งสองข้างนะครับก็เพิ่มความปลอดภัยนะครับเวลาการขับขี่นะครับเพิ่มการมองเห็นนะฮะในส่วนของการเลี้ยวการจอดการถอยนะครับในส่วนตัวบริเวณรถนะฮะมือเปิดนะครับเป็นมือเปิดโครเมียมนะมือเปิดโครเมียมนะครับด้านในก็จะมีกันรอยนะครับเป็นลาย Kevlar นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวกระจกได้เป็นกระจกแท้เดิมเป็นกระจกนิรภัยนะครับภายนอกก็จะมีในส่วนตัว กันสาดนะครับกันสาดติดมาให้นะครับมีกันสาดติดมาให้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวช่องไฟประตูฝั่งด้านซ้ายนะครับช่องไฟเสมอเสมอกันแบบนี้เลย นะครับช่องไฟนะครับประตูฝั่งด้านซ้ายเสมอเสมอกันไปเรื่อยๆนะครับในส่วนของตัว Toyota Revo นะครับ 2.4e นะครับปี 2018 นะครับเป็นตัวเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคันนี้ไมล์ 160,000 โลราคานะครับราคา 639,000 บาทนะครับเมื่อกี้รู้สึกว่าจะแจ้งผิดไปเนาะในส่วนตัวราคานะครับเพราะว่าในส่วนตัวราคาคันนี้เป็นตัว4ประตูนะครับภายในก็จะเป็นตัวเบาะผ้านะครับบริเวณตามเบาะตามจุดต่างๆก็จะมีถุงพลาสติกครอบอยู่นะครับเป็นบางจุดนะครับเบาะผ้าเดินด้วยด้ายขาวตะเข็บเดียวนะครับเดินด้วยด้ายขาวตะเข็บเดียวนะสภาพเดี๋ยวเราไปฟอกไปซักให้ใหม่นะครับนี่เลยเนาะแล้วก็ในส่วนตัวคอนโซลนะคอนโซลคันนี้ก็จะมีจอนะครับมีจอเป็นจอแบบสัมผัสนะครับแล้วก็พร้อมกับตัวกล้องถอยหลังนะครับในส่วนตัวระบบแอร์ต่างๆก็เป็นระบบ manual นะฮะนี่เลยนะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับนี่เลย ใบสคบมีให้นะครับแล้วก็บริเวณในส่วนของตัวแก้ม แก้มด้านในนะฮะดูได้เลยน็อตเนิร์ดไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับ แก้มเดิมซอกเดิมนะครับ แล้วก็สีตัวถังสีประตูนะฮะให้สังเกตดูนะครับ สีต้องเสมอกันเท่ากัน นะครับ นี่เลยนะฮะในส่วนของตัว บริเวณภายในนะครับ แล้วก็บริเวณชายทางขึ้นนะครับ นี่เลยจะมีกันลงกันลื่นนะครับ เป็นของ Toyota ตรงรุ่นนะครับ แล้วก็สภาพแผงประตูดูเลยนะฮะสภาพยังคง เลี่ยมๆอยู่เลยนะฮะจะเป็นในส่วนของตัวนะครับ สีดำนะครับ เน้นเป็นสีดำตัดด้วยสีบรอนซ์นะฮะมือเปิดจะเป็นโครเมียมนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ในส่วนของตัวบริเวณคอนโซลนะครับ แผงประตูนะฮะน็อตเนิร์ดไม่มีแกะไม่มีขยับเม็ดอาร์ตชัดเจนนะครับ ตัวโครงสร้างต่างๆนะครับเม็ดอาร์ตชัดเจนเม็ดอาร์ตชัดเจนนะครับ บริเวณในส่วนของตัว นะครับ ตัวโครงสร้างประตูตัวถังประตูนะครับรถเดิมๆสวยๆเลยนะฮะธอร์ออโต้การันตีนะครับ ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะครับธอร์ออโต้การันตีนะครับ ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็บริเวณ ภายในห้องโดยสารนะครับ ตัว4ประตูเนี่ยนะครับบอกเลยว่าถ้าเป็น Toyota เนี่ยนะครับผม แทบจะนะครับเปรียบเทียบได้เลยว่าภายในห้องโดยสารสำหรับด้านท้ายเนี่ยนะครับค่อนข้างกว้างนะค่อนข้างกว้างกว่าแบรนด์คู่แข่งนะครับ ในสองตัวภายในห้องโดยสารนะครับ ก็สภาพเบาะก็ได้เป็นเบาะเดิมๆสาย belt อยู่ครบนะครับ เป็นเบาะ ผ้าสีดำเดินด้วยด้ายขาวนะครับเดี๋ยวจะมีการฟอกการซักให้ใหม่นะครับ แล้วก็ในส่วนบริเวณหลังคาสภาพสะอาดสะอ้านพอสมควรนะครับ จะมีรอยเจิมรอยเลอะเดี๋ยวเราทำความสะอาดให้นะครับ นี่เลยแผงประตูด้านในต่างๆนะครับ ให้ดูเลยนะนี่คือสภาพรถดิบๆนะครับ ก่อนที่จะทำการปรับสภาพนะฮะก่อนที่จะทำการล้างนะครับ แล้วก็บริเวณแผงประตู ฝั่งด้านซ้ายนะสภาพสวยนะครับไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ ในส่วนของตัว วัสดุต่างๆนะครับ ไม่มีรอยแตกรอยขีดข่วนนะครับ รอยร้าวต่างๆนะครับ แล้วก็บริเวณ ซอกนะฮะซอกประตูนะครับ ด้านในนะเดี๋ยวให้กล้องเข้าไปดูได้เลยนะครับ ซอกเดิมรายละเอียดเดิมๆของน็อตเดิมๆไม่มีแกะไม่มีขยับมานะครับสำหรับ Toyota Revo 2.4e คันนี้เป็นเกียร์แมนนวล6 สปีดนะครับ เป็นรถปี 2018 นะครับ ไมล์ 160,000 โลนะครับ ราคา 600,000 นะฮะ30,000นะครับ 9,000 บาทนะครับ ราคา 639,000 บาท เหลี่ยมสันต่างๆนะครับ คมๆชัดๆเลยนะครับ เหลี่ยมสันต่างๆนะคมๆชัดๆเลย แล้วก็บริเวณกระบะนะบริเวณกระบะนะครับ นี่เลย กระบะเดิมนะฮะกระบะเดิมนะครับ ถ้าในกล้องมันมองไม่เห็นถ้าลูกค้าได้มีโอกาสนะครับ เดินทางมาดูรถตัวจริงเนี่ยนะครับ ดูได้เลยนะฮะเม็ดอาร์ตนะครับ ตามร่องกระบะตามซอกกระบะเนี่ยอยู่ครบนะครับเรียงกันเป็นตับๆเลยนะครับ แล้วก็บริเวณตัวโครงสร้าง นะโครงสร้างนะครับ เห็นไหมโป่งๆเลยนะตัวโครงสร้าง นะครับ เดิมๆนะครับ บางๆนะตบทีสะเทือนเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวซุ้มล้อ นะครับ ซุ้มล้อนะแคสซีนะครับแคสซีเดิมไม่มีตัดต่อนะครับแคสซีเดิมไม่มีตัดต่อบริเวณฝั่งด้านซ้ายนะครับ สวยๆเลยนะเดี๋ยวล้างนะครับทำความสะอาดให้นะครับ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้ปรับสภาพให้อีกหนึ่งครั้งนะครับ ในส่วนของตัวบริเวณซุ้มล้อ นะครับนี่เลยนะตัวยาง คันนี้นะตัวยางคันนี้นะครับ ในข้อมูลที่แจ้งมาเป็นยางปี 2021 นะครับในข้อมูลที่แจ้งมาเป็นตัวปี 2021 นะกระจกหลังแท้เดิม นะครับกระจกหลังแท้เดิมมีโลโก้ Toyota ปั๊มอยู่นะครับแล้วก็มาดูในส่วนของตัว บริเวณด้านท้ายนะด้านท้ายก็สวยนะครับด้านท้ายสวยนะไม่มีชนไม่มีบุบไม่มีเก็บงานนะครับในส่วนตัวด้านท้ายนะไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายขาวแดงเป็นหลอดไส้นะครับเป็นไฟท้ายขาวแดงหลอดไส้นะครับได้เป็นแท้เดิมทั้งสองข้างนะครับไม่มีรอยขีดข่วนนะครับไม่แตกนะครับไม่หมองนะครับไม่เหลืองนะครับไม่มีละอองน้ำขังอยู่ในโคมไฟด้วยนะครับมีกันชนให้นะครับมีกันชนให้นะครับมีในส่วนของตัวสีดำตัดด้วยโครเมียมนะครับในส่วนบริเวณกันชนด้านหลังนะครับในส่วนของตัวด้านท้ายนะครับก็จะมีมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับพร้อมกับกล้องแท้โรงงานนะกล้องแท้โรงงานมีไฟเบรกนะฮะดวงที่3นะครับอยู่ที่บริเวณด้านท้ายด้วยนะครับในส่วนของตัวโลโก้ต่างๆก็อยู่ครบนะฮะอยู่ครบเลยตัวโลโก้ไฟท้ายฝั่งนะครับด้านขวานะสภาพสวยใสเลยนะครับไม่แตกไม่ร้าวไม่หมองไม่เหลืองนะครับสภาพสวยๆที่สำคัญนะฮะได้เป็นไฟท้ายแท้เดิมด้วยนะครับแล้วก็ ในส่วนของบริเวณนะครับกระบะด้านหลังคันนี้มีติดแม็กไลเนอร์นะครับเป็นของ Toyota ตรงรุ่นเลยนะมีติดแม็กไลเนอร์มาให้นะครับแล้วก็ตัวบริเวณ โครงสร้าง นะครับนี่เลยตามตะคงตะเข็บต่างๆนะครับตะเข็บเดิมหัวน็อตเดิมนะครับไม่มีแกะไม่มีเก็บงานนะฮะหัวนน็อตไม่มีบิ่นนะครับไม่มีรอยถลอกลอกล่อนของตัวหัวน็อตนะครับแม้แต่น็อตกรฝาท้ายก็ไม่มีแกะนะครับไม่มีแกะนะตะคงตะเข็บต่างๆเม็ดองเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับอยู่ครบนะในส่วนของตัวด้านท้ายนะฮะแล้วก็ บริเวณนะครับด้านท้ายด้านในนะฮะไล่ลงดูได้เลยนะครับนี่เลยสภาพเดิมนะครับไม่มีรอยเป่ารอยเคาะมาอย่างแน่นอนนะครับสีก็เป็นสีเดิมนะครับเดี๋ยวให้ดูในส่วนของตัวบริเวณภายในนะภายในนี่เลยภายในแม็กไลเนอร์นะครับสภาพสวยนะครับไม่มีรอยผุรอยพังนะครับในส่วนตัวภายในแม็กไลเนอร์นะครับนี่เลยนะครับแกะให้ดูอย่างนี้เลยนะจริงๆถ้าโหตะแคงรถได้ผมก็อยากจะแคงให้ดูนะครับในส่วนตัวโครงสร้างนะครับมาดูท้ายฝั่งด้านขวานะครับนี่เลยตะคงตะเข็บต่างๆนะฮะเม็ดอาร์ตเม็ดอาร์ตนะครับน็อตไม่มีรอยแกะรอยสะกิดมานะครับทั้งกรฝาท้ายก็ไม่มีรอยแกะนะครับนี่เลยสภาพเดิมเม็ดอาร์ตชัดเจนนะฮะเม็ดอาร์ตชัดเจนนะครับ นี่เลยเม็ดอาร์ตชัดเจนหัวนน็อตไม่มีแกะนะครับในส่วนของบริเวณด้านท้ายนะครับของ Toyota Revo นะฮะ 2.4e คันนี้นะครับย้ำอีกทีเป็นตัวปี 2018 นะครับรถหน่วยงานปลดระวางมือเดียวป้ายแดงนะครับเสนอขายที่ราคา 639,000 บาทนะครับสำหรับรถที่บริษัทธอร์ออโต้เราคัดเข้ามานี่คือรถหน่วยงานตรวจสอบประวัติได้เช็คประวัติได้นะครับรถหน่วยงานปลดระวางนะครับใช้แค่4 ปีปลดระวางนะฮะแล้วก็ในส่วนของบริเวณ นะครับด้านท้ายนะครับด้านท้ายดูโป่งลงโป่งล้อ นะครับโป่งล้อ นะบางๆเลยนะฮะ เห็นไหมฮะตบทีเนี่ยนะครับความบางของตัวถังเนี่ยนะครับสะเทือนเลยนะสะเทือนเลยแล้วก็ในส่วนของตัวเหลี่ยมตัวสันต่างๆเห็นไหมครับเหลี่ยมสันชัดเจนนะฮะเหลี่ยมสันชัดเจนนะครับเหลี่ยมสันชัดเจนนะครับตัวบริเวณโครงสร้างนะครับ ในส่วนของตัวซุ้มล้อ นะครับซุ้มล้อหลังนะครับไม่มีการพ่นสนิมมานะครับนี่เลยเลขตัวถังนะฮะเลขแคสซีนะครับจะอยู่บริเวณนี้สำหรับ Toyota นะครับแล้วก็แพนดูในส่วนของตัวแคสซีได้เลยนะครับแคสซีเส้นเดิมเส้นเดียวนะครับไม่มีตัดต่อนะครับแคสซีเส้นเดิมเส้นเดียวไม่มีตัดต่อนะครับในส่วนของตัวยางก็ นะสภาพยางโดยรวมถือว่าโอเคเลยนะตัวดอกยางเหลือๆนะครับใช้งานกันยาวๆนะครับในส่วนตัว ตัวยางนะครับเป็นยางปี 2021 นะครับ บริเวณกระบะนะครับฝั่งด้านขวานะฮะกระบะฝั่งด้านขวานะครับนี่เลยนะผมเอามือลูบเนี่ยนะฮะเม็ดอาร์ตเรียงเป็นตับๆเลย นะครับเม็ดอาร์ตเนี่ยนะฮะเม็ดอาร์ตนะครับเม็ดอาร์ตนะครับนี่เลยเม็ดอาร์ตนะฮะ เม็ดอาร์ตนะครับไม่มีหายนะฮะเม็ดอาร์ตไม่มีหายนะเม็ดอาร์ตนะครับเม็ดอาร์ตนะครับนี่เลยเม็ดอาร์ตนะครับเม็ดอาร์ตมีความลึกเท่ากันนะครับขนาดของเม็ดนะครับก็เท่ากันด้วยนะครับแล้วก็บริเวณนะครับตัวถัง นะครับฝั่งด้านขวานะดูได้เลยว่าตัวถังฝั่งด้านขวาเดิมนะครับเดิมนะครับไม่มีรอยเบียดรอยชนรอยบุบนะครับหรือว่าเอาไปเก็บงานในส่วนของตัวชิ้นงานใหญ่ๆนะครับไม่มีเลยนะสภาพโปร่งสวยนะฮะในส่วนของตัว ถังนะครับฝั่งด้านขวานะครับนี่เลยกระจกแท้เดิมนะครับกระจกแท้เดิมนะครับฝั่งด้านขวาก็มี ติดกันสาดมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ภายในห้องโดยสารนะครับถ่ายจาก นะครับด้านขวานะครับถ่ายจากด้านขวาเข้าไปนะครับเมื่อสักครู่เราถ่ายด้านซ้ายให้ดูได้เลยนะครับเบาะเดิมนะครับเดี๋ยวต้องทำการฟอกให้ใหม่นะครับอาจจะมีรอยเลอะเทอะในส่วนของคราบขี้ดินคราบขี้ฝุ่นนะครับแล้วก็ตามโครงสร้างต่างๆนะฮะนี่เลยเราแกะให้ดูเลยนะครับตัวโครงสร้างตัวเม็ดอาร์ตนะครับตามกระดูกงูนะครับไม่ว่าจะเป็นเสา A เสา B นะครับฝั่งด้านหน้าฝั่งด้านท้ายนะครับให้ดูเลยนะเม็ดอาร์ตชัดเจนนะครับนี่เลยนะตัวรถเนี่ยนะครับแทบจะไม่มี ในส่วนของตัวรอยชนหนักรอยพลิกคว่ำมาเลยนะครับสำหรับToyota Revo คันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะอยากเข้ามาดูรถตัวจริงนะครับเข้ามาดูได้เลยนะครับที่บริษัทธอร์ออโต้นะครับเราตั้งอยู่ตรงถนนสุวินวงศ์นะอยู่ในแถวสี่แยกมีนบุรีนะครับก็จะอยู่ตรงข้ามกับ บิ๊กซีนะครับจะอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีนะครับนี่ก็เป็นบริเวณภายในห้องโดยสารด้านหน้าฝั่งด้านขวานะครับในส่วนตัวพวงมาลัยเนี่ยนะครับบอกเลยว่านะผมก็จริงๆก็เป็นแฟนของ Toyota อยู่แล้วแหละนะครับพวงมาลัยสวยนะพวงมาลัยสวยออกแบบมาดีนะครับเป็นสีดำตัดด้วยสีบรอนซ์นะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวออปชั่นต่างๆนะคันนี้นะมีพวงมาลัย multifunction นะฮะนี่คือไมล์ นะครับคันนี้ไมล์ 162,218 โลนะฮะเดี๋ยวให้ดูอีกทีนะฮะไมล์นะฮะ 162,218 โลนะครับนี่เลยนะครับตัวสภาพคอนโซลภายใน นะส่วนคนภายในสวยๆนะฮะดำๆนะครับช่องแอร์ก็จะมีตัดด้วยสีบรอนซ์เงินนะฮะช่องแอร์มีตัดสีบรอนซ์เงินนะครับนี่เลยตามทรงตามซอกต่างๆนะฮะแก้มฝั่งด้านขวาน็อตเนิร์ดไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับให้ดูเลย นะตามตรงตามซอกรายละเอียดต่างๆนะครับนี่เลย นะครับรถสีเดิมโครงสร้างเดิมนะครับการันตีไม่มีชนหนักนะฮะในส่วนตัวเบาะ ฝั่งคนขับนะสภาพสวยนะครับตามตะคงตะเข็บไม่มีปิ นะครับไม่มีปิไม่มีแตกนะฮะดูได้เลยตะเข็บแน่นๆนะครับไม่มีปิไม่มีแตกนะครับสภาพเบาะโดยรวมถือว่าสวยเลยแล้วก็ในส่วนตัว ม่านบังแดดฝั่งนี้นะถุงพลาสติกก็ยังไม่ได้แกะออกนะครับสภาพหลังโครงหลังคายังคงสะอาดสะอ้านอยู่ยกเว้นในส่วนของรอยเจิมนะครับที่จะมีบริเวณด้านบนนะฮะเดี๋ยวเราดูแลในส่วนของตัวความสะอาดให้อีกทีนึงหลังจากที่ทำการปรับสภาพและเก็บงานให้นะครับในส่วนตัวรถนะครับ นี่เลยนะคันนี้ก็จะได้เป็นกุญแจรีโมทนะครับพร้อมกับสัญญาณการขโมยนะพร้อมกับสัญญาณการขโมยนะครับแล้วก็รายละเอียดบริเวณแก้ม นะครับแก้มฝั่งนะครับด้านขวานะโป่งซุ้มต่างๆเหลี่ยมสันต่างๆชัดเจนสวยงามนะครับช่องไฟต่างๆนะฮะเสมอเสมอเลยนะครับช่องไฟเสมอเสมอเลยในส่วนของตัวช่องไฟรายละเอียดนะครับตัวซุ้มล้อบริเวณ ฝั่งนะครับด้านขวานะนี่เลยดูได้เลยนะครับดูได้เลยนะฮะตามกระบอกโช้คต่างๆนะครับไม่มีรั่วไม่มีซึมไม่มีเยิ้มไม่มีแตกนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวแคสซีนะฮะที่เท่าสังเกตได้ก่อนที่จะทำการปรับสภาพนะแคสซีเดิมไม่มีตัดต่อนะครับ ก็ฝากไว้นะสำหรับ ท่านผู้ชมนะครับหรือคุณลูกค้านะที่อยากจะเข้ามาชมรถนะที่บริษัทธอร์ออโต้นะครับก็เข้ามาชมได้เลยเปิดทำการทุกวันนะฮะตั้งแต่เวลา 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับบริษัทธอร์ออโต้ตั้งอยู่ที่ถนนสุวินวงศ์นะครับอยู่ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีนะครับสำหรับ Toyota Revo คันนี้ย้ำอีกทีนะครับเป็นเครื่อง 2.4e นะฮะเป็นรถปี 2018 นะครับเป็น เกียร์ manual นะครับหรือเกียร์ธรรมดานะครับเป็นตัว 4 ประตูยกสูงนะครับสวยๆแบบนี้เลยรถหน่วยงานมือเดียวป้ายแดงที่ทางบริษัทธอร์ออโต้เราคัดสรรเข้ามานะฮะสามารถตรวจสอบประวัติได้เช็คประวัติได้นะครับการันตีจากธอร์ออโต้นะครับไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะครับรถไม่มีพลิกคว่ำนะฮะรถสีเดิมนะครับไม่มีกลับสีนะครับพร้อมกับ โปรโมชั่นและของแถมมากมายนะสำหรับการเปิดนะบริษัทใหม่นะหรือว่าขยายสาขาของบริษัทธอร์ออโต้นะครับก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะหรือติดต่อผมโดยตรงนะครับที่หมัดธอร์ออโต้นะครับ082นะครับ510 4405นะครับหรือจะติดต่อนะครับเข้ามาได้ที่ช่องทางแอดมินนะฮะเดี๋ยวทาง เจ้าหน้าที่แอดมินนะครับจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะทีมงานผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับสำหรับวันนี้นะก็ขอบพระคุณ FC ท่านผู้ชมนะครับที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะครับที่กดนะครับติดตามนะครับเพจธอร์ออโต้นะครับแล้วก็ฝากช่องนะครับ YouTube นะของบริษัทธอร์ออโต้เราไว้ด้วยนะครับเราจะมีลงคลิปรีวิวนะครับรถให้ดูทุกวันเลยนะพร้อมกับทีมงานของบริษัทธอร์ออโต้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมอัดธอร์ออโต้นะครับก็ขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะครับผู้ติดตามทุกๆท่านเลยนะครับที่รับชมทุกคลิปที่ผมรีวิวนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะฮะกดกระดิ่งสั่นไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดรถเข้าใหม่นะจะได้ไม่พลาดใน2ตัวรถนะที่จะเข้ามารีวิวนะฮะให้กับท่านผู้ชม FC นะครับทุกๆวันเลยวันนี้ผมอัดธอร์ออโต้นะครับและทีมงานนะครับธอร์ออโต้ทุกๆท่านต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ